เล่นป๊อปแคทดีกว่า อาริกาโตโอชิโม โอ้นานจังวะ อาดิอาโมอากาจิโมจิมาอาดิอาริกาโต โอเคมาแล้ว สตรีม ป๊อปแคท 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 ป๊อปแคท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 อาริกาโต กดไปยาวเลยกดไปยาว วันนี้กดไปยาวเลย stream วันหนึ่งฉัน stream ไหมเนี่ย อาชิโมจิอามากาดา ป๊อปแคทป๊อปแคทป๊อปแคท อาชิโมจิอามากาดา ป๊อปแคทป๊อปแคทป๊อปแคท โอชิโมจิ อาริกาโต โอ้ไทย อันหนึ่งนะแป๊บนึงปิดเครื่องก่อน ใช้แบตไม่เข้า โอเค โอ้เข้ามากันอีก โอ้ชิมุจิ ไปกดกันยาวเลย ใช่ไหม กดกันยาวเลยวันนี้กดกันยาว โอ้ โอ้อาริกาโต เอชิโนเจ เออินาโมจาระ อิโมจิมาเจมาลาลา ไปไป ไม่มีคนดูเลย โอ้ กดกันยาวเลยวันนี้ ไปก็สู้กันต่อไป สู้กันต่อไปสู้กันต่อไป เข้ามาแล้วติดตามกันด้วยนะครับ ต่อไป เข้ามาแล้วติดตามกันด้วยนะครับ ครับ ครับ อาริกาโต อาชิโมจิ อาชิโมเจดาลา อิมูจิมาตัมมาลาลาอิมูจิโมจินาดา คนดูหนูรู้ไหม ไอ้ก็ อีโมจิงกะ ไม่มีคนมีจมูกอีโมจิมาเดปะ สตรีม ไปกันต่อนยอน เอ้ย โอ้โหยังกดกันอยู่เลยเหรอ ไอยอมจิโมใจบาลาลา มันต้องใช้ยังไงวะ อาดีกาโตะ วันหนึ่งเป็น ป๊อปแคทยาวเลยวันนี้ไอชีโมจิ มันแชทไม่ได้อะ ป๊อปแคท เป็นหนึ่งเป็นหนึ่ง ฉันสตรีมหรือยัง มันติมมาเอ้ย ครับ อาดีมาดีมาดีจ้า ครับ ครับ อาดีมาดีมาดีจ้า ครับ ครับ อาดีมาดีมาดีจ้า ครับ ครับ คนดู
อาดีมาดีมาดีจ้า ครับ
คนดู
ครับ
คนหนึ่งคน อ่ะคนดู
อาดีมาดีมาดีจ้า ครับ
คนดู
ครับ
คนหนึ่งคน อ่ะคนดู
อาดีมาดีมาดีจ้า ครับ ครับ
ป๊อปแคทยาวเลยวันนี้ เซมาจิ เอ้ยเป็นป๊อปแคทป๊อปแคท เอ้ยป๊อปแคทป๊อปแคท แป๊บนึงเอาคอมก่อน เว็บไซต์ สตรีมสดฟรีไฟ คนหนึ่งคน ไปโอชมาจิ กดไป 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 ไอแมวบ้า อันนั้นจะนั่นจะนั่น เออไปนะ โอเค มาแล้วมาแล้ว ปรับแคท อันหนึ่ง อันหนึ่ง เออหน้าจอแบ่งเลย เอออย่างหน้าจอแบ่ง เออโอเคเอา YouTube เข้า YouTube ฟังเพลง ไอ้ควาย broadcast อาชิโมจิ โอ้ไม่อยากเล่น broadcast เลย ช่องฉันมีการคนดู เอาคนดูลดลงคนดูลดลงคนดูลดลง ช่องฉันมีการคนดู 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 no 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 สวัสดีครับ ฉันมีการคนดู no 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 สวัสดีครับ ชิโมจิ
ฉันมีการคนดู
no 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 สวัสดีครับ ชิโมจิ
ฉันมีการคนดู
no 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 สวัสดีครับ ชิโมจิ
ฉันมีการคนดู
no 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 สวัสดีครับ หมดโลกมันสนบนโลก ท้องที่ฉันให้เกือบโตในความที่ฉันจะมาโจ อีตัวที่มันจะมาจน สาวที่เลิกสตรีมไงวะ ปันแชนแนล คนหนึ่ง โถปะ ไอ้ควาย
โถปะ ไอ้ควาย โถปะ
เดี๋ยวปะ ปะปะ
ไอ้ควาย โถปะ
เดี๋ยวปะ ปะปะ
ไอ้ควาย
มันจบลงในความบันเทิงมันจะเมยเมื่อจอน ก่อนย้อน ปั้นแชนแนล ไอตัวไม่ยอมจะออกตอนนั้นที่มันจะออก ไม่เชื่อ
ไอตัวไม่ยอมจะออกตอนนั้นที่มันจะออก
ตอนนั้นที่มันจะออก ไม่เชื่อ เลิกสตรีม ใครตดอ่ะ